ช่วง เทสเทสเทส
สนับสนุนโดยไทยแซท แอล อี ดี Lighting ไทยแซทโซล่าช็อปสินค้าราคาช่าง กล้องวงจรปิดลองเซ่ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ handbook ไทยแซทจานดาวเทียมเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิดเสาวนิชธนวรทองกุลในช่วง Test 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 ซึ่งวันนี้นิดก็มาอยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าอากาศดีมากๆเลยค่ะกำลังเย็นสบายเลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเขาค้อคันทรีโฮมและแมงป่องเซทเทลไลท์ค่ะ ที่เอื้ออำนวยสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้ค่ะ ในวันนี้นิดก็ได้รับมอบหมายจากอาจารย์มนตรีให้มาทดลองปรับจานดาวเทียมไทยแซทขนาด ห้า ฟุตที่บอกว่าสัญญาณแรงก็ต้องมาทดสอบกันดูว่าสัญญาณแรงดีจริงๆหรือเปล่าค่ะ ซึ่งนิดก็ได้รับมอบหมายโจทย์ สาม ข้อ ก็คือปรับจานดาวเทียม สาม ดวงค่ะ ดวงแรกก็คือไทยคม ดวงที่สองค่ะก็คือเอเชียแซทเจ็ดและดวงที่สาม Intel แซท สิบเก้า ค่ะ โดยสูตรที่อาจารย์มนตรีให้มาแบบง่ายๆ ก็คือมี สอง อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือปรับ แอล เอ็น บี และอย่างที่สองก็คือปรับมุมก้มค่ะ ก่อนอื่นต้องถอดหมวกก่อนนะคะ ตามสูตรนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราต้องปรับ แอล เอ็น บี แอล เอ็น บี เนี่ย เราต้องปรับตามเข็มนาฬิกาค่ะ ก็คือหน้าจานเนี่ยเปรียบเสมือนนาฬิกานะคะ โดยด้านล่างเนี่ยก็คือ หกนาฬิกา ส่วนด้านบนจะเป็น สิบสองนาฬิกานะคะ และด้านนี้เป็นบ่ายสามโมง ส่วนฝั่งนี้เป็น เก้าโมงค่ะ ไปลองปรับกันเลยค่ะ ตอนนี้เครื่องรับก็มีช่องครบทุกช่องแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือจะต้องมาปรับ แอล เอ็น บี และมุมก้มค่ะ เราจะมาปรับดาวเทียมไทยคมกันก่อนค่ะ ซึ่งที่เขาค้อปรับดาวเทียมไทยคมเนี่ยจะต้องปรับ แอล เอ็น บี ไปที่ เจ็ดนาฬิกาค่ะ และปรับมุมก้มไปที่ สามสิบสอง องศา เรามาปรับ แอล เอ็น บี กันก่อนนะคะ เราจะต้องปรับเลขศูนย์เนี่ยไปทาง เจ็ดนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาก็อยู่ประมาณนี้นะคะปรับ แอล เอ็น บี เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาปรับมุมก้มกันต่อนะคะ เราจะต้องปรับมุมก้มไปที่ สามสิบสอง องศา ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องใส่หน้าจานไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ซึ่งนิดก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะคะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้ต้องลองดูกันค่ะ อ่ะเหมือนจะได้แล้วนะคะ จะต้องดูสัญญาณสีเขียวให้ สัญญาณแรงที่สุดนะคะ เหมือนได้แล้วจริงๆด้วย <laughs> เย้ๆดีใจ อ่ะเราลองมาดูช่องสามกันดูนะคะ ช่องสามได้แล้วนะคะ สำเร็จไปแล้วนะคะหนึ่งโจทย์เหลืออีกสองโจทย์ โจทย์ข้อที่สองคือปรับดาวเทียม เอเชียแซท เจ็ด ค่ะ โดยจะต้องปรับ แอล เอ็น บี ไปที่ เก้านาฬิกาสิบนาที และปรับมุมก้มเป็น ยี่สิบ องศา ก่อนอื่นเราจะต้องเลือกเป็นดาวเทียม เอเชียแซท เจ็ด ก่อนนะคะ โดยกดปุ่ม Z แล้วเลื่อนลงมาค่ะ เลือกเป็น เอเชียแซท เจ็ด นะคะ จากนั้นกดปุ่มโอเค กดโอเคอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้เราก็มาทำการปรับ แอล เอ็น บี ไปที่ เก้านาฬิกาสิบนาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ มาปรับมุมก้มไปที่ ยี่สิบ องศาค่ะ เสร็จแล้วเรามาปรับหน้าจานไปทางทิศใต้นะคะ ต้องมาลองดูกันค่ะ เราต้องดูตรงสีเขียวนะคะ ให้ได้สัญญาณแรงที่สุด เย้ ได้แล้วค่ะ จบโจทย์ข้อที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเป็นโจทย์ข้อที่สามกัน โจทย์ข้อที่สามเป็นดาวเทียม Intel แซท สิบเก้า ค่ะ ก็เป็นดาวเทียมที่ปรับยากที่สุดเพราะว่ามีมุมก้มต่ำค่ะ จะต้องปรับ แอล เอ็น บี ไปที่ สิบสองนาฬิกาและปรับมุมก้มไปที่ เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ เราจะต้องทำการเปลี่ยนดาวเทียม ไปที่ Intel แซท สิบเก้า ก่อนค่ะ โดยกดปุ่ม Z แล้วเราเลือกเป็น Intel Intelsat สิบเก้า นะคะ เป็นช่องข่าวของอังกฤษนะคะ กดปุ่มโอเค เลือกเป็นช่องหนึ่งเป็นช่อง บี บี ซี เป็นช่องข่าวของอังกฤษนะคะ แล้วกดปุ่มโอเคเลย แล้วเรามาดูกันว่า จานดาวเทียม ห้า ฟุตของไทยแซทจะสามารถรับสัญญาณได้จริงหรือเปล่าค่ะ เรามาปรับ แอล เอ็น บี ไปที่ สิบสองนาฬิกากันก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราไปปรับมุมก้มกันค่ะ ปรับมุมก้มไปที่ เจ็ดสิบห้า องศานะคะ เป็นมุมก้มที่ปรับยากที่สุดจริงๆค่ะ โอ้ ได้แล้วค่ะ มันไม่ยาก ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ทีนี้เราลองมาดูช่องกันค่ะ ช่องศูนย์ เป็นช่องของญี่ปุ่นนะคะ เนี่ย ค่ะ ก็สำเร็จไปแล้วนะคะ สำหรับภารกิจวันนี้โจทย์สามโจทย์ที่อาจารย์มนตรีมอบหมายมาให้ ต้องบอกเลยค่ะว่าจานไทยแซทห้าฟุตเนี่ยแรงสัญญาณแรงดีจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้นิดก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ